สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ผู้จัดการนุชซี่นะครับยืนยันบอสแพรวซันทำถึงทุกบทบาทนะครับไม่ว่าสองคนนี้นะครับจะ ทำงานออกมาในรูปแบบไหนนะครับการ entertain แล้วก็การที่ทำให้ทุกคนเนี่ยโฟกัส ไปที่สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพ มืออาชีพเนี่ยคือการแสดงที่ ทำให้เราเห็นว่าคือเขาไม่มีการประมาทไม่มีการหลุดแล้วก็ ทางวัฒนธรรมนะครับก็คือ มันจะมีวิธี การของมันโดยอัตโนมัติแล้วก็การเล่นการส่งสายตาหรือ การร้องการเปล่งเสียงทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคมัน work มากๆเลยครับท่านผู้ชมนะอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ผู้จัดการเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าบอสแพรวและซันทำถึงทุกบทบาทขอย้ำนะครับว่าทำถึงนะ การแสดงของทั้งคู่เนี่ยสุดยอดและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถนะครับจนทำให้ผู้จัด คือแบบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ในขณะชมอยู่หน้าเวทีนะแอดดิวบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไปดูสดไปดูหน้าเวที คุณจะได้อรรถรสของความสุขและก็ความมันความม่วนที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนโลกจากโลกที่เราเคยอยู่เปลี่ยนเป็นโลกใหม่โลกที่มีแต่เสียงหัวเราะมีแต่ความสุขแล้วก็รอยยิ้มของศิลปินนะครับศิลปินเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับการแสดงของเขา เขาแค่อยากให้ทุกคนยอมรับในสิ่งที่เขาได้แสดงเพราะว่านั่นคือศิลปะชั้นครูนะครับศิลปะที่เขาแสดงเนี่ยมันคือการ mix and match และเด็กรุ่นใหม่ก็ยังไม่เคยเห็นซึ่งถ้าถามว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพอจะรู้ไหมก็พอจะรู้อยู่แพรวพราวคือใคร แพรวพราวก็คือราชินีหมอลำ ราชินีหมอลำซิ่งที่ใครหลายคนรู้จัก มันก็เป็นการทำงานของเด็กยุคใหม่ละ เขาก็ไป research หาข้อมูลว่าเป็นใครมาจากไหนทะเลาะกับสามีเก่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนสามีเก่าก็เลิกไปนะแล้วก็ทำธุรกิจ โด่งดังจนถึงทุกวันนี้แต่ก็ยังมีปัญหาดราม่าที่มันไม่จบไม่สิ้นนะครับจริงๆแล้วเด็กยุคใหม่ต่างจากเด็กยุคก่อนเพราะยุคนี้เนี่ยคือทุกอย่างมันกว้างไกลมากขึ้นเนาะทั้งการศึกษาทั้งระบบต่างๆการเรียนรู้เทคโนโลยี ทุกๆอย่างเครื่องมือเนี่ย มันไม่มีใครเกลียดใครง่ายๆคุณสังเกตไหมล่ะคนที่เกลียดและคนไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบแล้วซันเกลียดซันมากเกลียดแพรวมากมันน่าเกลียดมันเป็นชาวเกาะแพรวพราวมันเจ้าชู้มันเคียวอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้หรือเปล่าว่า กว่าเขาจะผ่านมาได้ถึงจุดเนี่ยเขาต้องเจอมรสุมอะไรมาบ้าง แล้วคนที่ไปด่าไปว่าเขาเนี่ยคุณดูหรือเปล่าว่าส่วนใหญ่เนี่ยเฉลี่ยช่วงของอายุวัยเนี่ย วัยรุ่นน้อยมาก ส่วนมากจะมีแต่พวกแม่ๆคนแก่ๆที่เข้าไปด่า นะ คุณไม่ต้องขออนุญาตหรอกบางทีคุณเข้าไปเม้นว่าคนอื่นเขาเนี่ยมันก็เสียมารยาทมากพอแล้ว เพราะว่าการที่มีเพจบางเพจเนี่ยเอารูปมาลงเนี่ยบางทีเขาต้องการให้คนให้กำลังใจ เพราะว่า status บางคนเขาก็ขึ้นไว้เลยว่า ให้กำลังใจศิลปินนะ อย่าใช้คำหยาบหรือรุนแรงนะอะไรแบบเนี้ยบางคนไม่ฟังบางคนเม้นแบบช่องของฉัน ฉันจะลงยังไงก็ได้นะครับเพจของฉัน ฉันจะเอารูปคุณมาแขวนแล้วฉันก็ให้พวก FC บสดเนี่ยนะเข้ามาเม้นเข้ามาสนุก enjoy กัน โดยไม่คำนึงเลยว่า เขาเป็นแม่ของลูกสองคน ลูกกำลังจะโต แม่ต้องเหนื่อย ผู้ชายคนหนึ่งที่สามารถรับได้ว่าผู้หญิงเป็นแม่ม่ายนะครับ มีลูกติดถึง2คน และเขาก็พยายามที่จะ เลี่ยงข่าวที่ไม่ดี เพราะว่า ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนนะครับ บอกเลยว่า ผมก็คิดว่าดาราฮอลลีวูดนะ ไปนู่นไปนี่มีแต่ข่าวอีกหน่อยก็คงจะติดโดรน นะ ไว้ข้างบน ไว้ส่องถึงหลังคาบ้านอะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกันนะทำให้ได้ไหมล่ะ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าความท้าทายของคนไทยเนี่ย มันจะล้ำไปถึงไหนนะ เอาโดรนมาเลย โดรนขึ้นบ้านแล้วก็ถ่ายเลยลงมาข้างล่างเนี่ยก็ทำอะไรกันบ้างชีวิต ก็เหมือนกับตอนที่มีกล้องวงจรปิดไงที่ตอนที่บิ๊กไปรับลูกอ่ะ แล้วทำไมบิ๊กถึงไม่รับลูก ไม่เอาลูกมาเล่นด้วย เนี่ยแหละคือคำถามแล้วทำไมมันต้องมีอะไรนู่นนี่นั่นสารพัดมาทำให้ไม่ได้เจอกันสักทีหนึ่ง มันปวดหัวนะครับ เหมือนกับที่เคยบอกไว้อะว่าทำไมไม่หากุนซือมา หาคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เข้ามาเจรจาเข้ามาคุย นะบิ๊กเป็นคนไปเป็นคนเข้าไปเจรจาหรือตัวบิ๊กเองจะคุยกับแฟนเก่าก็ได้เรื่องของลูกนะครับ มันไม่ได้เสียหายอะไรเลย แค่คุยกันเฉยๆเพราะน้องซันก็ไม่มีสิทธิ์ถึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอดีตผัวเมียนะเพราะเขามีลูกด้วยกันไงเขามีลูกด้วยกัน2คน น้องซันก็อยู่นิ่งๆห่างๆดีที่สุดไม่มีดราม่าด้วยนะครับปล่อยให้เขาเคลียร์กันเอง แต่แพรวๆเขาเลือกแล้วไงเขาเลือกน้องซันเลือกที่จะอยู่กับความสุข เลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่เขาอยากจะอยู่ก็ต้องปล่อยเขาไปถูกไหมครับฉะนั้นหน้าที่ตรงนี้แฟนคลับไม่เกี่ยวนะเป็นหน้าที่ของทางพ่อและแม่ ไม่ต้องมีใครไปสารแนนะ หรือไปคอยเผือกเรื่องคนอื่นนะ ไม่ต้องยุ่งนะ คุณปล่อยเขาไปเลยไม่งั้นดราม่าไม่จบ เดี๋ยวแฟนคลับตีกันอีกนะเมื่อเช้าเปิดเรื่องข้อความมาดูโอ้โหตีกันกระหน่ำเลย ไม่รู้ตีกันตอนไหน น่าจะตี 2ตี 3นั่นแหละนะ ป่านนี้ยังไม่จบเลย ทะเลาะกันเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องใหม่มาอีก ทุกวันครับ ทุกวันเลยบอกเลยนะ ต้องบอกว่าทุกวันเลย คนเขียนข่าวก็เขียนไปคนมั่วก็มั่วไปคนส่งข่าวก็ส่งไปนะปั่นกันไปปั่นกันมาบางทีสงสารแพรวซัน แล้วก็บิ๊กเนี่ยเขาก็อยู่ตัวเรื่องธุรกิจนะครับแต่เขาก็ยังคงที่จะต้องใช้เงินนะครับเพราะว่าการจะเปิดบริษัทใหญ่ๆหรือจะเปิด อะไรที่มันเป็นธุรกิจที่มันมากกว่าการเสียภาษีอะเช่นเราเปิดอะไรที่มันใหญ่ๆนะครับเราก็ย่อมที่จะมีรายได้เช่นการเปิดผับการเปิด ธุรกิจที่ เรียกง่ายๆว่าใครเห็นใครก็ว่ารวยมีตังค์มีเงินสะพัดมีเงินหมุนตลอด นะครับ สมกรเข้าไหมครับ บิ๊กไม่ใช่ดาราดังมากแต่ก็ดังพอตัวขอนแก่นไม่มีใครรู้จักบิ๊กฟินแลนด์คนขอนแก่นเที่ยวผับ เที่ยวฟินคลับเยอะมากๆฉะนั้นเรื่องรายได้เรื่องภาษีไม่ต้องพูดถึง มันมีมาอยู่แล้ว เพราะว่ากฎระเบียบนะสื่อโซเชียลเนี่ย อันนี้คือเขาว่ามานะเขาว่ามาว่าถ้าไม่ถึง150,000คุณก็ไม่ต้องไป ลุกลี้ลุกลนอะไร แต่ถ้ารายได้คุณถึง คุณก็ต้องทำให้มันเป็นกฎของตามรัฐบาลซึ่งบางคนก็ไม่ได้อยากทำเพราะว่า เขาไม่ได้มาหาให้คุณกินถูกไหมครับเราเหนื่อยด้วยตัวเราเองนะ แต่ก็อย่าไปหาว่าเขานะเพราะว่ารัฐบาล ก็ทำตามคำสั่งมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ <coughs> โอเคนะก็เราไม่อยากคุยเรื่องเครียดๆอ่ะเราอยากคุยแค่เรื่องของการแสดง นะครับ ก็เห็นการแสดงของแพรวพราวกับซันเนาะก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถทำให้ผู้คนที่ ไอ้ดูบอกไว้เนี่ยน้ำตาตกน้ำตาไหลกันก็บอกแล้วว่าแม่ๆเนี่ยเขาชอบการแสดงเขาชอบลิเกชอบหมอลำเวลาดูเนี่ยมันฟินแล้วเขาชอบการแต่งตัวเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าสวยมากเลยว่ะคือเสื้อผ้าดีมากเลยท่านผู้ชมคือดีมากๆเลยครับเสื้อสวยทุกอย่างติดพงติดเพชรนะครับ คริสตัลต่างๆคือแบบเดี๋ยวนี้มันแพงขึ้นเนาะทุกอย่างมันแพงขึ้นตามเลเวลของยุคสมัย เดี๋ยวนี้คือแบบ โอ้โหนึกว่าดูนางงามอ่ะ ใช่ไหมเหมือนดูนางงามอ่ะคือแบบชุดสวยมากเลยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ทางน้องซันนะครับก็เล่นดีมากๆแล้วก็เต็มที่กับการแสดงมากๆเลยนะแพรวๆก็เล่นเป็นผู้หญิงสะเมาะสะแมะได้ดีเช่นกัน <laughs> นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ